คุณสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ทำไมคนเราถึงชอบความสัมพันธ์ระยะสั้นกันมากขึ้น คุณอาจจะเห็นเพื่อนคุณหลายคน หรือว่าเห็นคนในโลกโซเชียลที่คุยกับใครสักคนมีความสัมพันธ์เป็นเหมือนแฟนกัน แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้ และเขาก็อยู่ได้อย่างมีความสุข happy โดยที่รู้สึกว่ามันไม่กระทบกับชีวิตเขาเลยอะแต่สำหรับเราหรือใครบางคนอะมันกลับเป็นอะไรที่แบบมันไม่ happy มันอยู่ไม่ได้ คุณสงสัยไหมว่าทำไมเดี๋ยวนี้ความสัมพันธ์แบบนี้มันถึงมีเยอะจัง ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าคนที่มีความสัมพันธ์แบบนี้ครับสาเหตุหนึ่งเลยครับคือเขามองว่าความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแฟนอ่ะมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมันเป็นอะไรที่แบบไม่ happy เพราะอย่างนี้ครับคนที่เขาชอบความสัมพันธ์ระยะสั้นอ่ะเขาจะมองว่าความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเทใจลงไปเล่นเยอะเกินไป ต้องขาดความอิสระไป ต้องเปิดเผยตัวตนมากเกินไป ต้องสนิทกันมากเกินไป ทุกอย่างครับสำหรับเขาเนี่ยเขามองว่ามันคือการมากเกินไปหมดเลย และเขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะอยู่ณความสัมพันธ์ตรงนั้นแบบนานๆกับใครสักคน เพราะเขายังทิ้งความเป็นอิสระไม่ได้ ความเป็นตัวตนของเขาไม่ได้ หรือบางทีเขาอาจจะเจ็บปวดจากความรักมา และเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากมีความสัมพันธ์ระยะยาวแล้วเพราะมันเจ็บปวด ซึ่งคนที่เจอเรื่องราวแบบนี้มา ออกมาก็มีกำแพงสูง ก็เลยเลือกที่จะมีความสัมพันธ์ระยะสั้นดีกว่า เพราะมัน safe กว่า ปลอดภัยกว่า แล้วก็รู้สึกดีได้เหมือนกันด้วย และอีกปัจจัยหนึ่งครับคือมันเป็นเพราะว่ายุคสมัยนี้ครับมันเป็นยุคที่ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมด ถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมเมื่อประมาณแบบ 10-20 ปีก่อนกว่าจะเป็นแฟนกับใครสักคนเนี่ยต้องแบบไปเจอกันตัวจริง ๆ แล้วก็ขอที่อยู่บ้าน พัฒนาขึ้นมาหน่อยก็ขอเบอร์บ้าน แล้วโทรไปก็ต้องเจอพ่อรับสายแม่รับสาย พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงโอ้ผมข้ามเพจเจอร์ไปก่อนอันนี้ก็จะมีเพจเจอร์ด้วย พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นแบบมีโทรศัพท์มือถือแล้วโอเค คุยกันได้แล้ว พัฒนาขึ้นมาอีกก็จะเป็นแบบ MSN อะไรอย่างเงี้ยคือคุณสังเกตไหมว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันดูเข้าถึงง่ายกันไปหมดเลยอะเดี๋ยวนี้คือเราแบบมีแอปหาคู่กันแล้วนึกออกปะไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไปเจอใครเลย เราก็มีแอปหาคู่ในการหาเพศตรงข้ามได้ ถึงแม้จะไม่ต้องออกจากบ้าน เพราะนั้นครับความสัมพันธ์ทุกวันนี้มันเลยดูง่ายไปหมดเลย พอมันง่ายมันก็เป็นอะไรที่เบื่อเร็ว เพราะว่ามันหาใหม่ง่ายไงมันเลยไม่จำเป็นต้องรักษามากมายก็ได้ ความสัมพันธ์แบบนี้เขาเลยเรียกว่า situationship situationship เนี่ยมันต่างจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่า friend with benefit มันคือความสัมพันธ์ที่คนทั้งสองคนตกลงปรงใจกันว่าฉันกับเธอเนี่ยทำตัวเหมือนแฟนกันนะ แต่ว่าเราจะไม่มีกฎกันมากมาย เราสามารถมีอิสระของกันและกันได้ และเมื่อไหร่ถ้าเรามีคนที่เราถูกใจจริงๆ และเราอยากจะไป เราก็ต่างคนต่างไปได้ นี่คือ situationship ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้มันดีสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนมันก็ไม่เหมาะครับ เพราะบางคนนะครับไม่ได้เข้าใจความสัมพันธ์แบบนี้จริง ๆ ว่ากฎเกณฑ์มันเป็นยังไง มันต้องวางตัวแบบไหนถึงจะสามารถอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ก็มีโอกาสที่จะเทใจลงไปเล่นสูง และเมื่อเทใจลงไปเล่นสูงก็อกหัก ซึ่งแน่นอนความสัมพันธ์แบบนี้ไม่เหมาะกับคนแบบนี้ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าความสัมพันธ์แบบนี้คือคนทั้งสองคนตกลงกันนะ ไม่ใช่หลอกกันว่าจะเป็นแฟนแล้วสุดท้ายไม่เป็น อันนี้คนละอันกัน หรืออาจจะมีบางคนทำแบบนั้นก็ได้นะ แต่ผมกำลังพูดถึงความสัมพันธ์ที่เรียกว่า situationship อยู่เพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ได้อย่างมีความสุขคือต้องเข้าใจความสัมพันธ์นี้และเดินไปได้ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ มันคือคนโสดทั้งสองคนมาเจอกัน และยินดีที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยกันสำหรับคนบางคนเขามองว่านี่คือความสุขในชีวิตของเขาด้วยซ้ำและนี่คือความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ๆครับที่เราจะได้เห็นมันอีกมากมายเลย และเนี่ยแหละครับคือความสัมพันธ์ระยะสั้น หรือที่เขาเรียกว่า situationship ครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ ผม Chong Charis ครับ